เรื่องต่อไปเราจะพาไปดูเวลาเราง่วงๆอ่ะคุณเคยไหมเราทำอะไรอยู่ไม่ว่าจะเล่นโทรศัพท์หรือทำอะไรต่างๆบางทีมันเผลอหลับแล้วสิ่งที่เราถือค้างไว้มันก็เลยหล่นใส่อะค่ะโอ้เห็นใจค่ะลูกค่ะหิวก็หิว
เออ
ง่วงก็ง่วงอยากกินก็อยากกินฝรั่งก็ยังเหลือเอายังไงดีเอาทั้งทั้งกินไปด้วยหลับไปด้วยเลย
นะ เออ เฮ้ยได้เหรอ
อ่ะเนี่ยเนี่ยอ่ะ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 ปากอ่ะ
ได้ไหม
อ่ะอ่ะไม่ไหว
เออ
โอ้ยกัดยังไม่ขาดสักนิดเลยลูก
เออ
เอาเป็นว่าหนูต้องเลือกก่อนนะลูกว่าหนูจะนอนหรือหนูจะกินนะคะ
ค่ะ
คราวหลังแนะนำนะอย่าไปกินฝรั่งถ้ามีอาการแบบเนี้ย
ค่ะ อ่ะทำไงอ่ะ
ให้กินมะม่วงแทนจะได้ไม่ง่วงกินได้ทั้งวันเลยมะม่วงเนี่ย
มันจะได้ มันไม่ง่วงแต่มันจะติดคอ
อ้าว
เอาจริงๆก็ต้องฝากผู้ปกครองด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเด็กกัดแล้วไม่เคี้ยวอ่ะอาจจะติดคอได้แล้วเผลอหลับไงด้วย
เออ ใช่ไหม
ถูก
ความว่าเด็กๆอ่ะเวลาเขากินกับเขาง่วงเขาจะไม่รู้ว่าเขาควรทำอะไรก่อนเราก็อาจจะต้องคอยบอกคอยเตือนกันหน่อยนะคะ
จ้า